สวัสดีพี่เพื่อนน้องทุกคนนะครับนะวันนี้ผมจะมา แนะนำรีวิวนะครับแต่ไม่ได้ขายนะฮะ กีตาร์ YAMAHA F310 นะครับ มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ดูซิว่า เอา ตัว EQ มาใส่ นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เขาเรียกว่าตัว EQ รุ่นนี้ก็เรียกว่า G Tone 6 นะครับ เดี๋ยวเรา ไปฟังเสียงกันเลยครับว่า มันจะเพราะขนาดไหนนะครับ เผื่อจะเป็นตัวเลือกให้กับ มือกีตาร์ ที่ชอบ เล่นเอฟเฟกต์เสียงนะครับ ไปชมกันเลยครับ ปุ่มที่เห็นนี้นะครับก็จะมีปุ่ม volume นะครับตัวใหญ่ก็คือ master นั่นเองนะครับ ปุ่มนี้คือ low เสียงเบสนะครับ ปุ่มนี้เสียง middle นะครับแล้วก็ปุ่มนี้ เสียงแหลมนั่นเองนะครับ ส่วนปุ่มข้างล่างนี้2ปุ่มนะครับตรงกลางเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าปุ่ม reverb นะครับตัวนี้ ตัวบนนี้นะครับ ปุ่ม reverb นะครับ ถ้า บิดมาตรงครึ่งกลางนี้ บิดมาตรงครึ่งกลาง ก็จะสุด reverb แต่ถ้าบิด ไปเขต สีแดงตรงนี้นะครับก็จะเป็น delay reverb ผสม delay นะครับเดี๋ยวเรามาค่อยมาทดลองกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ปุ่มนี้ นะครับ เขาเรียกว่าคอรัส นะครับปุ่มคอรัส ถ้าเลย เขตสีแดงไปนี่ก็เช่นเดียวกันครับก็จะเป็น นะ โซนสีแดงนี่ก็จะเป็น ความกว้าง นะครับความกว้างของเสียง นะครับแล้วแต่จะเล่น นะครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับจะเรียกว่า ปุ่ม phaser นะครับ นะ พอกดลงไป แล้วก็ มันก็ขึ้นอยู่กับ2ตัวนี้ด้วยนะครับ เพิ่ม volume ขึ้นนะครับ เพิ่ม volume ขึ้นก็จะเกี่ยวกับตัวนี้ นะครับ ผมจะปรับ low ไว้ที่ บ่ายหนึ่งนะครับ ปรับ middle ไว้ที่เที่ยงนะครับแล้วก็ ปรับ high ไว้ที่ 11 นาฬิกานะครับ เราจะมา เล่นตัวนี้ก่อนนะครับตัว Reverb กับ Delay นะครับ Reverb กับ Delay แล้วก็ตัวนี้ นะครับ คอรัส กับความกว้าง นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เวลาจะตั้งเสียงค่อยกดค้างนะครับถ้ามีไฟมา มันจะไม่ดังนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ามีไฟมามันจะไม่ดัง นะ แต่ถ้าเราปิดไฟแล้วก็เสียบ แจ็คนะครับก็เสียงก็จะออกมาทันทีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวสุดท้ายที่จะลองนะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ตัวที่1ก่อนนะครับไปกันเลยครับ ปรับปุ่ม Reverb ไปที่ตำแหน่ง 9 นาฬิกาครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นเสียงอย่างไร ต่อไปนะครับปรับปุ่ม Reverb ไปที่ตำแหน่ง 12 นาฬิกาครับ ปรับปุ่ม Reverb ไปที่ 15 นาฬิกานะครับมาฟังดูกันว่าเป็นอย่างไร ต่อไปนะครับ หมุนปุ่ม Reverb นะครับ ไปทางขวาสุดหรือตำแหน่ง 17 นาฬิกาครับ ปิดเสียง Reverb นะครับ โดยการหมุนมาทางด้านซ้ายให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ปรับปุ่มคอรัสไปที่ 9 นาฬิกา มาดูซิว่าเสียงจะเป็นอย่างไร ต่อไปนะครับ ปรับปุ่มคอรัสไปที่ 12 นาฬิกานะครับ ปรับปุ่มคอรัสไปที่ 15 นาฬิกา ต่อไปนี้จะเป็นเส้นเป็นสีแดงไหมครับนะ ปรับปุ่มคอรัส ไปให้สุดเลยนะครับ โดยบิดไปทางขวา ต่อไปนะครับ กดปุ่ม Pressure ตัว P นะครับ แล้วก็หมุนปุ่ม Reverb และ Chorus ไปที่ 9 นาฬิกาครับ ต่อไปนะครับ กดปุ่ม Pressure แล้วก็หมุนปุ่ม Reverb และ Chorus ปรับไปที่ 12 นาฬิกาครับ ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ เอฟเฟกหรือว่า EQ G-Tone นะครับ สำหรับเวอร์ชัน6 นะครับก็ทำมาได้ ค่อนข้างดีนะครับ ก็พอฟังได้นะครับราคาประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับหรือ 2,000 นิดๆเนี่ยไปดูใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะครับ นี่ครับทดสอบกับ YAMAHA F310 นะครับ ของเก่าเลยนะครับถ้ารุ่นใหม่ๆก็จะ ไม้เริ่ม จะเป็นแบบใหม่รุ่นใหม่ก็ จะ ฟังไม่เหมือนไม้เก่า นะครับอันนี้รุ่นเก่า ถ้าท่านใดสนใจที่จะ แปลง นะครับหรือว่าใส่ EQ ตัวนี้หรือว่าจะซ่อมกีตาร์ นะครับ วงจรกีตาร์ต่างๆเฟรตนะครับหรือจะเป็นลูกบิดพวกนี้อุปกรณ์กีตาร์นะครับ อันนี้ช่างเบสนะครับหรือช่างเบสนะครับ ในอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับตรง โตโยต้านะครับเข้าไปประมาณสัก4 กิโลเมตรนะครับ ก็ติดต่อได้ทาง Facebook นะครับ ช่างเบสนะครับสักขีน้อยเจริญ นะครับ ใช้ชื่อว่าสักขี น้อยเจริญ นะครับ ก็จะ ค่อนข้างฝีมือดีหน่อยนะครับในนครสวรรค์ที่ผม ไว้ใจแล้วก็ไปทำ นะครับ ครับก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ